อ่ะมาครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูก เช่นเคยครับวันนี้ผมพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเรานะฮะมาดูนะครับ D-max สี่ประตูคันนี้ครับอ่ะดูดูดูนี่นี่นี่ เพิ่งประมูลได้มาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับก็เพิ่งเก็บรายละเอียดเสร็จเพิ่งล้างเพิ่งทำความสะอาดดูนั่นดูนี่นะครับให้บัง จัดการดูไล่ระบบขับนะครับตัวนี้ผมประมูลมาจาก อุดรมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับจากเทศบาลจังหวัดอุดรนะครับเทศบาลอะไรไม่ละไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> อ่าเดี๋ยวมาดูเอาถอยไปไหนเนี่ยขับเข้ามาแล้ว ผมบอกว่าให้ลองดิถอยเดินหน้าถอยหลังดูดิเป็นยังไงนะฮะผมบอกบังนะครับ คันนี้มาแล้วครับมาดูกันครับที่นี้ อ่าดูครับ มาแล้วครับ ดูดีใช้ได้นะ ไม่ได้ขี้เลี้ยวขี้เหร่นะ
Wow.
อ่ะมาครับคันนี้ โอเคเอาตรงนี้ละบังอ่ะโอเคครับมาดูอ่ะกระจกไฟฟ้า ปึ๊บเรียบร้อยครับ ก็คือพอดีคันนี้ลูกค้ามาจำตัวรถแล้วมาจำหลังคาแล้วผมก็เลยล้างทำความสะอาดครับจะไล่ระบบขับนะครับอ่ะบังเปิดละอ่ะเปิดเปิดสี่บานเลยเปิดสี่ประตูเลยอ่ะเปิดเครื่องด้วยอ่ะมาดูครับมาดูมาดู อ่านี่ครับดูรอบคันก่อนเนาะอันดับแรกเนาะ อ่ะดูครับ ไฟท้ายตัวนี้แตกนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาใส่ให้นะครับเดี๋ยวหาใส่ให้นะครับ ราคาราคาไม่ถึงแสนนะคันนี้นะรถอยู่กับผมจะเน้นราคาไม่ถึงแสนครับเพราะผมดูแล้วราคาแสนกว่าบาทมันขายยากเอาราคาไม่ถึงแสนนะครับเอามาดู ดูเรื่อยๆนะจะพาดูรอบก่อนนะครับเอามาดูครับ ภายในกระบะนะฮะ ถือว่าใช้ได้ตำหนิฝาท้ายนะครับขายตามสภาพแบบนี้นะครับ อ่ะมาดูครับ อ่า ภายนงภายในครับนี่แบบนี้นะฮะ ฟืบหลังคงหลังคาถือว่าใช้ได้ครับ พื้นเดี๋ยวไปทำความสะอาดหน่อยก็น่าจะโอเคนะครับ อ่า อ่าปิดกรึบๆแบบนี้นะครับ นี่ภายในครับ กระจกไฟฟ้าครับมาดูกระจกไฟฟ้า ฟืบ ฟืบเรียบร้อยครับทำงานได้ ภายในแอร์มีไหมบัง
มีแต่พัดลมตอนนี้แอร์ยังไม่
แอร์มีแต่พัดลม
พัดลม
แอร์มีแต่พัดลมแอร์มีแต่พัดลมแบบไหนวะ
อืม นี่ไง
อ่าอย่างน้อยๆก็มีพัดลมออกมาแต่ยังไม่เย็นใช่ไหม
มีพัดลมแล้ว ยังไม่ได้เช็คแอร์
โอ้ค่อยไปเช็คเอาครับพี่น้องครับ อ่าดู
ยังไม่ได้เช็คแอร์
ดูนะ เอ่อไมค์เข็มไมค์ขึ้นไหม สามแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบแปดกิโลนะครับ
ถ่ายเครื่องอะไรนะ
สามแสนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนแล้วเหรอ
ถ่ายของถ่ายของเร็วเรียบร้อยหมดเลย
เช็คหมดไม่หมดแล้วของเหลวเปลี่ยนแล้วอ่าโอเคครับ
เช็คหมดเลยครับ ท้ายมา
สามแสนห้าครับคันนี้ อ่าดูมา เครื่องครับ ตัวนี้เป็นไดเรกสองพันห้านะครับตัวนี้เป็นไดเรกสองพันห้าแล้วนะครับตัวนี้ครับ เป็นตัวไดเรกนะเอาดูห้องเครื่อง เครื่องเดินเรียบเดินเงียบนะครับถือว่าโอเคเลยสำหรับเครื่องนะครับ สำหรับเครื่องเดินเงียบครับนะครับ คิ้วในนะฮะอ่า มีลอกล่อนนะครับฝั่งนี้นะครับ อ่าดูครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราที่กำลังมองหารถไปใช้งานราคาไม่ถึงแสนนะครับ D-max สองพันห้า คันนี้ อาจจะเป็น หนึ่งในดวงใจของใครหลายๆคนก็เป็นไปได้นะครับ อ่าดูครับ บัง บังบัง บัง บัง บังมาถอยออกไปนู่นหน่อยจะได้แจ้งแจ้งถอยไปพุ่นไป เออถอยไปนู่นไปนู่นไปนู่น เออไปอยู่หน้าคันนั้นก็ได้มันจะได้แจ้งแจ้ง ในบังถอยไปก่อนครับ คือ คันนี้หลังคาติดมัดจำแล้วพร้อมส่งพรุ่งนี้ตัวรถก็มัดจำเรียบร้อยแล้วนะครับราคาอย่างนี้อยู่ไม่นานครับผมบอกเลย เอฟ ซี เราพี่น้องเรานะฮะ ราคาแบบนี้อยู่ไม่นานนะครับ ก็ล้างเดี๋ยวล้างทำความสะอาดก็เริ่มจะดูดีแล้วทีนี้ อ่ามาดูต่อครับมาต่อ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 นะครับ อ่า เอ่อ เอาตรงนี้ก็ได้ เครื่องเดินเงียบมากครับ อ่าถอยเขานั่นแหละมา ก็คือพอดีมี พี่น้องเรามาดูอะไรมาดูรถนะครับ อ่า ถอยครับขับได้วิ่งได้แบบนี้ครับ ราคาไม่ถึงแสนนะ วาดพวงมาลัยนิ่มๆแบบนี้เลย ถอยอีกถอยอีก พอเขาออกได้แล้วพอแล้วอ่าโอเคมาดูต่อครับ ดับเครื่องหน่อย เดี๋ยวมันจะอธิบายพี่น้องเราไม่ได้ยินเสียงเครื่อง อ่ะโอเคมาต่อครับ ตัวนี้นะฮะก็คือผมประมูลมา วันนั้นก็สู้ไปแบบวัดดวงนะครับ พอสู้ไปแบบวัดดวงปุ๊บมันมาถึงแล้วมันสตาร์ทไม่ติดนะครับ พอสตาร์ทไม่ติดผมก็มาดูในระบบกล่องนะครับตัวนี้ดูระบบกล่องดูอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยเช็คเสร็จปุ๊บก็ใช้งานได้ปกติเครื่องถือว่าโอเคนะครับ เนี่ย ภายในนะครับก็ นี่มี ปุ่มล็อกล่อนหน่อยตรงนี้นะครับ เอาเป็นตามสภาพเอาราคาลักษณะอย่างนี้เลย เอาแบบนี้พอนะครับนี่ครับก็เช็ค คันนี้เพิ่งได้มาเพิ่งขับมาถึง ขับมาถึงเมื่อสองวันนะครับวันสองวันเดี๋ยวจะเช็ครายละเอียดก่อนว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อ่าส่วนคันนี้อ่ะมาต่อต่อต่อในรายละเอียดนะบางครั้ง เอฟ ซี เราพี่น้องเราอาจจะบอกอาจจะพูดว่าผมดู บอกรถมันไม่ค่อยละเอียด <laughs> บางครั้งก็รีบบางครั้งก็ละเอียดนะครับ <laughs> ตัวนี้นะฮะ เนี่ยเห็นไหมโทรศัพท์เข้าอีกแล้วเอ้า เดี๋ยวรับสายแป๊บหนึ่งโอ้ครับผมสายสำคัญด้วยเดี๋ยวรับสายแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะมาต่อครับมาต่อ <laughs> เมื่อกี้โทรศัพท์เข้าอ่ะครับ ตัวนี้นะเอ่อเป็น D-max ปีน่าจะประมาณ สี่แปด สี่แปด สี่เก้า นะครับ สี่แปด สี่เก้า ประมาณนี้นะนะฮะ ก็เครื่องจะเป็น สี่ เจ เค นะครับ ตัว สองพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะนิยมนะครับ ก็ เอกสารชุดโอนผมได้มาในมือผมเรียบร้อยแล้วนะ ไม่ต้องรออ่ะ เอฟ ซี เราพี่น้องเราที่ใคร เอาคันนี้ไปไม่ต้องรอไม่ต้องรอนะครับ ไม่ต้องรอว่าต้องรอเอกสารกี่วันอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องรอครับ เอกสารชุดโอนอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วนะครับ เอกสารชุดโอนอยู่ในมือผม แล้วก็ราคาที่ผมจะเปิดขายเนี่ย เอาที่ความชอบเอาเอาที่จุดประสงค์ของ เอฟ ซี เราของพี่น้องเราจะเอาไปใช้ว่าจุดประสงค์แบบไหนนะครับ แล้วรถแบบนี้มันน่าใช้ไหมมันขับได้วิ่งได้ปกติไหมอะไรยังไงไหมนะฮะตัวนี้ผมว่าปีไม่ต่ำกว่า สี่แปด นะครับ สี่แปด สี่เก้า คาบเกี่ยวกันเลย ตัวนี้เผลอๆคาบเกี่ยวไปถึงไม่น่าจะถึง ห้าสิบ นะครับ สี่แปด สี่เก้า ประมาณนี้นะฮะอ่ะโอเค เอาเพื่อความชัวร์เดี๋ยวผมเดินไปเอาเล่มแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมไปเอาเดินไปเอาเล่มมาเปิดให้ เอฟ ซี เราให้พี่น้องเราดูแป๊บเดียวครับนะครับแป๊บเดียวครับผม อ่ะมาต่อครับนี่ครับเล่มได้มาแล้วนะครับนี่นี่เรามาดูมาดูเล่มอ่าจากหน้ารถคันนี้เลยนะครับ ก็ปีที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ เปรียบเทียบนี่เห็นไหมครับเป็นปี สี่เก้า ครับปี สี่เก้า เครื่อง สี่ เจ เค หนึ่ง เห็นไหมครับ สี่ เจ เค เห็นไหมครับปี สี่เก้า นะครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเรานะ ตัวนี้แจ้งจอดแจ้งไม่ใช้รถตลอดไปแล้ว แล้วก็ให้ เอฟ ซี เราให้พี่น้องเราไปจดทะเบียนเกิดได้เลยนะครับ นี่ครับตำหนิก็ตามนี้กระจกก็มีรอยหน่อยนะครับ แต่ผมจะขายไม่แพงนะคันนี้นะ ขายไม่แพงนะ เอฟ ซี เรานะฮะสำหรับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราท่านไหนที่คิดว่าได้ใช้ประโยชน์อ่ะมาดูประตูหลังครับ อ่ะแบบนี้กระจกไฟฟ้าสภาพแบบนี้ภายในเดี๋ยวหลัก เอ่อ ล้างทำความสะอาดนะครับ ล้างทำความสะอาดหน่อย ก็จะถือว่าโอเคนะครับ พวกฟอกเบาะฟอกอะไรก็ เอาอย่างนี้ผมจะขายราคาที่จะเปิดนะ ให้ เอฟ ซี เราพี่น้องเราที่รับสภาพได้ที่รับ ที่รับสภาพณปัจจุบันได้นะครับ มาผมจะขายแล้วนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาท ครั้งที่หนึ่ง แปดหมื่นเก้าพัน บาท ครั้งที่สอง แปดหมื่นเก้าพัน บาท ครั้งที่สามเนี่ย ผมบอกแล้วครับ ผมขายรถตามสภาพ ขายรถตามหน้างาน ขายรถตามปัจจุบัน แปดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้เป็นรถที่ประมูลมาจากส่วนราชการนะครับ เนี่ยครับ เอกสารเล่มอยู่ในมือผมนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้นะฮะสำหรับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราที่รับในสภาพที่ผมเล่าให้ฟังเบื้องต้น อ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมพาดู อ่ะตรงนี้นะครับ ก็มีลอกล่อนหน่อยนะครับสำหรับใครที่เอาไปทำสีทำสีสักหมื่นกว่าบาท ก็ยังไม่ถึงแสนนะ ผมว่า ทำสีก็ยัง ไม่ถึงแสนหรือแสนนิดๆก็ยังน่าใช้อยู่รถคันนี้นะครับ เพราะว่ารถวิ่งได้เท่าไหร่นะ รถวิ่งได้สามแสนกว่าแล้วที่เราดูอะนะฮะ เนี่ยคันนี้นะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เอามาต่อครับโอ้โทรศัพท์เข้าเยอะมากนะฮะอ้าวราคาที่ผมตั้งขายเนี่ย แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้นะสำหรับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราที่รับได้ในสภาพที่ผมเล่าให้ฟังเนาะอ่าเดี๋ยวมาดูมาดูมาดูสภาพตำหนิก่อนนะครับ ก็มีสีล็อกร่อนตรงนี้นะครับสีล็อกร่อนหน่อยตรงนี้นะครับ มุมนี้สีล็อกร่อนแล้วครับ เนี่ยครับประตู อาจจะลอยเปลี่ยนประตูนะครับ คิดว่าน่าจะลอยเปลี่ยนประตูนะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะครับ ขายแค่ราคา แปดหมื่นเก้าพัน พอคันนี้เออเออเออแล้วก็ตรงฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายนี่นะฮะนี่ แล้วก็ไฟท้ายครับไฟท้าย เดี๋ยวผมจะพยายามหาถ้าผมมีเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ถ้าไม่มีก็ตามสภาพนี้นะครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเรา แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ขับได้วิ่งได้ระยะ ยาวๆก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะเท่าที่ผมดูนะ ปัญมันมันมัน ปัญหาอะไรมันไม่ไม่น่ามีอ่ะเพราะว่าเป็นรถราชการส่วนราชการก็อย่างว่าครับเขาใช้ไม่ค่อยทนุถนอมเท่าไหร่มีแต่คนใช้ไม่มีคนรักษา พอเราเอามาปุ๊บผมก็มาขัดมาล้าง ผมมาดูระบบนั่นระบบนี่ก็ถือว่าโอเคอ่ะขับได้วิ่งได้ปกติเสียงก็นิ่มนะเงียบนะฮะ แปดหมื่นเก้าพัน เป็นราคาที่แบบ ผมว่าเหมาะสมกับตัวรถนะ บางทีผมก็ ที่ผมพูดราคาไปอ่ะผมไม่ได้ซีเรียสว่าผมต้องขายถูกหรือผมขายแพงนะฮะ ผมคำนึงถึงว่าผมประมูลมาแล้วผมมีกำไรไหมผมประมูลมาแล้ว ผมขายได้ไหมผมประมูลมาแล้ว เอฟ ซี เราที่ซื้อต่อผมไปเนี่ย ไปต่อได้ไหมเดินหน้าได้ไหมนะครับผมขายรถขายตามสภาพไม่ได้ขายอ้างอิงปีเกิดนะครับผมไม่ได้อ้างอิงปีเกิดแต่อย่างใดนะในการขายรถของผมนะครับผมเอาสภาพรถเอาตัวรถเป็นหลักนะครับ ปีเกิดผมไม่ได้คำนึงถึง เอฟ ซี เราพี่น้องเราหลายท่านอาจจะถามผมว่ารถปีไหนอะไรยังไงผมก็ตอบไปตามตรงอะ เรื่องปีรถผมไม่รู้เพราะผมไม่ได้ไปใส่ใจเรื่องปีรถส่วนคันนี้นะครับคันคู่กันผมขอเช็คก่อนเดี๋ยวมาลงให้ฟังทีหลังนะครับ อ่าเดี๋ยวตัวนั้นตัวนั้นจะราคาสูงกว่าตัวนี้หน่อยนะครับน่าจะราคาสูงกว่าตัวนี้หน่อยเพราะว่าสภาพมันเด่นกว่าคันนี้อ่านี่ผมพูดตรงๆแบบนี้เห็นไหมครับ อ่ะ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่ะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้การันตีความถูกชื่อนี้การันตีความมันชื่อนี้การันตีความมาตรฐาน ชื่อนี้การันตีว่ามัดจำแล้วได้ของแน่นอนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะอย่าลืมเล่าให้พี่น้องเราฟังว่า รถ แท้รถมีตัวตนอยู่กับผมมีจริงนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะฮะ มากๆครับ